ฟีนิกซ์ ตำนานแห่งไฟ การเกิดใหม่ และชีวิตที่ไม่มีวันจบสิ้น ในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์หลงใหลในเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเหนือจินตนาการ หนึ่งในนั้นคือฟีนิกซ์ นกแห่งเปลวเพลิงและการเกิดใหม่ วัฏจักรอันไร้ที่สิ้นสุด และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความแข็งแกร่ง และการเริ่มต้นใหม่ ถิ่นกำเนิดแห่งตำนาน ฟีนิกซ์ปรากฏในตำนานของหลายวัฒนธรรม ทั้งอียิปต์โบราณ กรีก และจีน บ้างกล่าวว่ามันอาศัยอยู่ในทะเลทรายศักดิ์สิทธิ์ ใต้เงาภูเขาไฟ หรือในป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ สิ่งเหล่านี้คือสถานที่ที่พลังของธรรมชาติ ถูกเก็บรักษาไว้อย่างสมบูรณ์ และเป็นบ้านที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ เช่นฟีนิกซ์ ลักษณะนิสัยและพฤติกรรม ฟีนิกซ์ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังสงบสุขและรักสันโดษ มันเลือกที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและเฝ้ามองโลกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา อย่างไรก็ตาม ฟีนิกซ์ก็ไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตที่ตกอยู่ในอันตราย ฟีนิกซ์ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความเด็ดเดี่ยว มันเป็นนกแห่งความหวังที่พร้อมจะต่อสู้กับความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง การกินอยู่และวิถีชีวิตประจำวัน แม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งไฟ แต่ฟีนิกซ์ก็ไม่ได้ใช้พลังนั้นในการล่าหรือทำร้ายสิ่งอื่น มันดื่มน้ำบริสุทธิ์จากน้ำศักดิ์สิทธิ์ และกินน้ำค้างที่หยดลงจากกลีบดอกไม้ในยามเช้า พลังชีวิตของมันมาจากการเชื่อมโยงกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ทุกเช้า ฟีนิกซ์จะบินไปยังยอดเขาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น มันชอบเสียงเพลง และเสียงร้องของฟีนิกซ์เองก็ไพเราะจนสะกดใจผู้ฟัง เชื่อกันว่าคนที่ได้ยินเสียงนั้นจะรู้สึกสงบและมีพลังใจขึ้นทันที แล้วทำไมฟีนิกซ์ถึงเผาตัวเอง นี่คือหัวใจของตำนานที่หลายคนหลงใหล ว่ากันว่าเมื่อร่างกายของฟีนิกซ์เริ่มเสื่อมสภาพ มันจะสร้างรังด้วยกิ่งไม้อันหอมหวาน เช่นอบเชยหรือไม้กฤษณา แล้วจุดไฟเผาตัวเอง เปลวไฟนั้นไม่ใช่การสิ้นสุด แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ ภายในเถ้าถ่านจะปรากฏไข่ทองคำ และจากไข่นั้น ฟีนิกซ์ตัวใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จะถือกำเนิดขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การฟื้นคืนชีพ แต่เป็นบทเรียนสำคัญสอนใจมนุษย์ บางครั้งเราต้องปล่อยวางสิ่งเก่าเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ตำนานที่ยังคงมีชีวิต ฟีนิกซ์ไม่ได้เป็นเพียงตำนานของสิ่งมีชีวิตเหนือจินตนาการ แต่มันคือแรงบันดาลใจของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย มันสอนเราให้ลุกขึ้นจากความล้มเหลว กล้าที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เช่นเดียวกับฟีนิกซ์ที่ไม่มีวันดับสูญ และนี่คือเรื่องราวของฟีนิกซ์ นกแห่งไฟและการเกิดใหม่ ผู้ไม่เคยหายไปจากหัวใจของผู้คน